สวัสดีเหล่าท่าน เปิดใหม่ สวัสดีเหล่าพันธมิตร Guardian ทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้อยู่ กับ Star Guardian ก็เตียแล้ว ผมจะมาจัด tier list Star Guardian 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 เลบิโดซา Guardian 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 เลบิโดซา Guardian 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 เลบิโดซา สำหรับคนที่ไม่ได้เล่นเกม Star Guardian มันก็ไปไกลๆนะหยอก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 ครับ ดูต่อดูต่อ ขออะไรดูต่อนะ รู้สึกดูเสียงดังไงก็ไม่รู้ ต่อครับ ตัวแรกนะฮะฮารีผมจะไม่ ก่อนเปิด ผมจะไม่อธิบายนะฮะ ว่าความเก่งมันเป็นยังไงหรืออะไรนะฮะ ผมจะอธิบายแค่ว่าทำไมมันถึงขึ้นที่ ที่นี่ที่นี่ที่นี่นะฮะ ผมจะจัดตามนั้น เพราะว่า ถ้าผมจะบอกความสามารถหรืออะไรมันเนี่ย ผมจะไปบอกในแบบเจาะลึกครับ ตอนนี้ยังไม่เจาะลึก ฮารีครับ ผมให้ระดับ tier C นะครับผม เพราะว่า ระดับ ของฮารีเนี่ยก็แถวๆ tier C เพราะว่า ก็ถือว่าระดับกลางๆฮะ มันไม่ได้แรงไม่ได้แรงเกิน ไม่ได้เจ็บมาก แล้วก็ไม่ได้หนักแล้วก็ไม่ได้บางมาก ไม่ได้แบบกระดาษ มันก็เป็นแบบคล้ายๆกระดาษแข็งนะครับ มันก็ไม่ได้ตายง่ายอะไรขนาดนั้น แต่ถ้าเจอโทรี่นี่ก็ไม่รู้นะ โอเคครับ ตัวต่อไปเบล ผมให้ tier C เหมือนกันครับ เพราะว่าเลือดและการโจมตีและ damage เนี่ยครับ มันห่างกันไม่เท่าไหร่ครับ ถือว่าดีเลยครับ ไอตัว ถ้าผมแนะนำนะ เบลเนี่ยสามารถเล่นได้ทั้ง ตีเบลสามารถเล่นได้ทั้ง ตีแล้วก็อะไรนะ แทงได้ด้วยครับ มันสามารถเล่นได้สองสายก็ถือว่าเล่นเยอะได้อยู่ แต่มันอาจจะเล่นสายอื่นได้ ผมก็ไม่รู้นะสายเคลียร์ creep อย่างเงี้ย ฮารีเขาก็เล่นได้สายหลายสายนะฮะ สายบุกก็เล่นได้ สายเคลียร์ก็เล่นได้ สายตีบอสก็เล่นได้ เล่นได้เกือบทุกสาย แต่มันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะฮะ ตัวต่อไป ตัวนี้ครับ ให้ระดับ tier E เพราะว่ามันก็ไม่ได้ขี้โกงหรืออะไรมาก มันก็จะเป็นตัวเล่นเฉพาะทางเกินไปครับ สำหรับคนที่เล่นมาใหม่เนี่ย มาใหม่ๆเนี่ย พอเล่นตัวนี้มันก็จะงงๆ หรืออะไรนะฮะว่ามันจะเล่นยังไง แต่ถ้าหมวกอังกอร์บวก ปลาหมึกแล้วก็ คำว่าขี้โกงมันดังลั่นหูเลยครับ ผมบอกไว้ก่อน แต่มันก็ไม่ได้ขี้โกงอะไรขนาดนั้น อะไรแบบ อีโตอีโยบามอะไรขนาดนั้นนะครับผม ไปต่อที่ตัวต่อไปครับ แจ็คผมให้ tier B นะฮะ เพราะว่าแจ็คเนี่ย ตีรัวตีเร็ว แล้วก็เดินเร็วครับ ง่ายๆ โอเค อย่าบ่นนะ โอเค ต่อไปนะฮะ Fairy and Vivi อะไรเนี่ยครับ อยู่ที่ระดับ E เพราะว่ามันก็ ไม่ได้ขี้โกงอะ อย่างที่บอกไปมันไม่ค่อยมีประโยชน์กับทุกตัวเลยวะ คือมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรมากนะครับผม คือมันก็ไม่ได้ตีแรง บางก็บางฮะ มันเป็นกระดาษหนาเฉียบ เดี๋ยวผมทำคลิปเจาะลึกพวกตัวพวกนี้ก็ได้ฮะ แต่ตอนนี้ยังไม่เจาะ โอเคครับ ต่อไปยามี่แอนลามี่อะไรก็ไม่รู้ ก็ให้ระดับ tier D นะฮะผม เพราะว่ามันก็แบบ มันก็ถ้าคุณได้มันก็ดีนะ แต่มันก็ไม่ได้ดีอะไรเลิศขนาดนั้น มันเอาไว้อยู่กับตัวที่บางๆของทีมนะฮะ ทีมคุณถ้ามีตัวบางๆเอาไปใช้ได้นะ มันสามารถสร้างเกราะได้ แต่อย่าเดินหนีล่ะ ถ้าเดินหนีสร้างไม่ได้เลยนะ ตัวต่อไปมิเลนด้านะฮะ ผมให้ระดับ tier B อยู่กับแจ็คไปนะฮะ เพราะว่ามิเลนด้าเนี่ย <sighs> หายใจไม่ทัน มิเลนด้าเนี่ย มันสามารถแช่แข็งตัวเองเพื่อเพิ่มเลือดได้ หรือว่าทำอะไรก็ได้ที่มันเกี่ยวกับแช่แข็งสามารถแช่แข็งศัตรูได้ด้วย ก็ถือว่าขี้โกงตัวหนึ่งเลยนะคะ ตัวต่อไป DJ Winner ส่วนตัวสุดท้าย DJ Winner ฮะ ผมให้ระดับ Tier S เพราะว่าทุกคนคิดว่า อ้าวพี่ลูกรักพี่ไม่ใช่เหรอทำไมให้อยู่ Tier S อีกแล้วอ่ะ โอ้ลูกรักอยู่ Tier S อยู่แล้ว ไม่น่าเลยอ่ะ ไม่ใช่ลูกรักกูแค่ชอบเล่น คือผมก็ไม่ใช่ลูกรักผมนะฮะ คือมันก็แบบ มันจะดูง่อยๆอ่ะ แต่สาเหตุที่ผมให้อยู่ระดับ S เนี่ย เล่นเลยทุกสายครับ สายบุกสายเคลียร์สายนู่นสายนี่ ถ้ามีหมวกอังกอร์กับทอร์นาโดที่ขี้โกงมากเลยนะผมบอกเลย โอเคครับ จบแล้วตัวนี้เหลือตัวสุดท้ายครับ โทริ S Tier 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 เจ้าของช่องมันเมาอะไรมาวะ โอเคครับสาเหตุที่ผมให้อยู่ระดับ Tier S เลยก็เพราะว่าเล่นได้ทุกสาย ทุกคนคิดว่าฮะ What the คือเล่นได้ทุกสายของมึงนี่คืออะไรเนี่ย คือ เล่นได้ทุกสายของโทรี่ก็คือเล่นได้ทุกอุปกรณ์ เล่นได้หมด ตีก็แรง อึดก็อึด คือถ้าบุกไปฝ่ายตรงข้ามนี่ ขี้ทะลักกันเลยทีเดียว ขอโทษกับคนที่กำลังกินข้าวและกำลังดูอยู่ด้วยนะครับ โอเคครับ มีครบแล้วครับประมาณนี้ ก็คือ Tier S Tier A ไม่มีนะฮะ เพราะว่ามันจะอยู่แค่ระดับกลางๆทุกตัวเลย นอกจากไอตัว E ข้างล่างนั่นแหละ เดี๋ยวผมกดดาวน์โหลดไว้ก่อนนะฮะ ดาวน์โหลด โอเค โฆษณานะครับ ไปแล้วครับผม เจอกันวันหน้า ไปแล้วครับผม Goodbye